พี่น้อง ตะไคร้พริกหอมกระเทียม ใส่ในครกเลยจ้ะ ยายหนิงสิเฮ็ดปลาแดกทรงเครื่อง สู่พี่สู่น้องกิน เดี๋ยวเราต้องใช้เวลาโขลกก่อนจ้ะ โขลกแล้วเราก็สิมาใส่กันกับปลาร้าที่สับไว้แล้วก็พริกป่น โขลกเครื่องที่เราคั่วไว้แบบนี้ละพี่น้องจ้ะ คั่วกันน้ำปลาเกลือบ่ทันได้ใส่เด้อจ้ะ เพราะว่าปลาร้ามันมีความเค็มอยู่แล้วเนาะ เราใส่แล้วเราก็จะเอาไปผัดจ้ะ อันนี้พี่น้องเห็นบ่ ปลาร้าที่สับไว้แล้ว แล้วก็พริกป่นนะจ๊ะ แล้วแต่พี่น้องท่านใดมักเผ็ดน้อยเผ็ดหลาย ตามใจชอบนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะโขลกแล้วก็จะไปผัดเด้อพี่น้อง แล้วก็มีเนื้อปลาแห้ง ปลาทู ปลาดุกย่าง ใส่ได้จ้ะ โขลกปลาร้าสับหอมกระเทียมพริก พี่น้องจ๋า เดี๋ยวยายหนิงสิใส่ นี่จ้ะ เนื้อปลาทู หาปลาดุกย่างไม่ได้ โขลกลงไปแล้วเราก็สิไปผัดจ้ะ ใส่น้ำมะขามเปียก น้ำตาลชูรสนี่ล่ะจ้ะ โขลกเข้าไป มักปลาทูก็ใส่ มักปลาแห้ง ปลาดุกย่าง ใส่เข้าไป ความเผ็ดความเค็มแล้วแต่พี่น้อง แต่ยายหนิงจะบ่ทันได้เติมน้ำปลากับเกลือนะจ๊ะ เพราะว่าปลาร้าเรามีความเค็มเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิตั้งกระทะเด้อพี่น้อง ใส่น้ำมันจ้ะพี่น้อง น้ำมันเดือดได้ที่เราก็จะผัด ใส่น้ำมะขามเปียกชูรสน้ำตาลเด้อจ้ะ ได้ที่แล้วเราใส่จวด ผัดให้หอม ใส่แห้งโพดบ่ว่า น้ำมะขามเปียกจ้ะพี่น้อง เปรี้ยวหวานแล้วแต่ชอบนะจ๊ะ แม่ใหญ่ชู เราก็จะได้ใส่น้ำตาล ปิดท้ายด้วยไข่ แล้วจ้ะ เอาออกหวาน หวานเปรี้ยวนะจ๊ะ ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ปิดก่อนค่ะ โอ้ย เสียงเครื่องบิน เดี๋ยวชิมรส ปิดแก๊สจ้ะพี่น้องจ๋า เปรี้ยว นัว หวานพอดี อันนี้สุดท้ายเด้อจ้ะ ใบบักกูดพี่น้องจ๋า เรียบร้อยจ้ะ ตักไปกินกับข้าวเด้อ ง่ายๆ เรียบร้อย หอมกลมกล่อม ใส่กระปุกก็กินได้โดนจ้ะพี่น้อง เพราะว่าน้ำบักขามเปียกยายหนิงก็เฮ็ดเอง เอาเดี๋ยวตักไปกินจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
นี่เลยเมนูอะไรเอ่ย
ยายหนิงพาชิม พ่อนาเป็นกิน อันนี้ปลาแดกสับทรงเครื่องเด้อจ้าพี่น้องจ้า ขอเข้ากันมาเนี่ยไม่ต้องเอามาปั้นใหญ่เด้อมันร้อนพี่น้องนี่เด้อ อายห่วยๆอยู่เห็นบ่จ้ะ วิธีทำก็บ่ยากพี่น้อง ขั่วหอมกระเทียม ใครอยากใส่พริกสดก็ได้นะจ๊ะ
โอ้ เอามาเถอะ
เพิ่งจะนึ่งเสร็จใหม่ๆ
นะ
พี่น้องพัก สับปลาร้าแล้วเราก็ไปคั่วด้วยกัน เกลือน้ำตาลชูรสเท่านี้แหละ
ตุ้ยแล้วนะ อืม
แต่มันเผ็ดแล้วยายหนิงบ่ทันได้เติมน้ำตาลเติมบ่ทันได้เติมน้ำปลาเกลือ ใส่กวางลงไปก็พอดีพี่น้อง ผัดใส่น้ำมะขามเปียก แล้วก็ โรยด้วย ใบมะกรูด อันนี้ ของกบเมืองศรีแล้ว
อ่า
เนื้อปิ้ง บ่ถึกปากยายหนิง เพราะว่าเพิ่นหมักเนื้อใส่น้ำตาล
ไปหื้อ
ถ้าหมักเอง ยายหนิงจะใส่แค่เกลือกับชูรส เอาละเดี๋ยวก่อน มันร้อน
ตัวเดียวเลยพี่น้อง มันจำบ่ติดตัวเดียว
คุยแล้ว
อืม
กินบ่เบิดห่อ
อืม
ห่อ กินแรง พยายามเขาเจ้า ไปมองขายของ เริ่มอาละวาดพี่น้อง อันนี้ ยายหนิงจะไปเปิดร้าน โอ้ขึ้นหนังอึ้งแห้งค่ะ
ดึงบ่ออกอะ
มาเด้อจ้ะพี่น้องเลย เผ็ดง่ายๆ มักเผ็ดก็ใส่พริกป่นหลายๆ น้ำมะขามเปียก แก้มข้างขวาเวลาเขายำเขามันก็จะเป็นบวมๆ เพราะว่าเขามันอยู่ในปากเนาะจ้ะ ให้มันปกติเด้อจ้ะแก้มเท่ากัน แต่เวลาเราเคี้ยวเราเคี้ยวข้างนี้ เพราะข้างซ้ายยายหนิงจะบ่ค่อยเคี้ยว เพราะว่ารักษารากฟันอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นไรกว่า เป็นไร
แซ่บ
อืม ไม่ยัง
คุยเอา
ไม่เดี๋ยวบังกัน
คุยเอาจังหรอก จำบ่ติด
ใส่อัน น้ำตาลชูรส ผัดแต่ยังไม่ทันได้เติมน้ำปลาสุดท้ายก็ไม่ได้เติมเนี่ย เพราะว่าปลาร้ามีความเค็มจ้ะ พอดีเลย เอาน้ำมาจิ้มจากคำนั้นนะ
อืม
ผู้ใดใกล้ตู้เย็น มาเจ้าถือเอง ก้มลงเลย
เนาะ ใบใหม่ ไปบน
คือบ่ได้ไปเก็บผัก
ไปซ่อมปั๊มน้ำ
เย็นบ่เนาะอ่อนใหม่ๆบ่เนี่ย
อืม
อ่อนไหมเนาะ อ่อนในๆมันไหม
ข้าวบ่หอย
แก่ๆ ตู้เย็นก็เร่ง เร่งหลายน้ำแข็งก็เกาะบ่เร่งก็บ่เย็นเอาคนละขวดไปเลยบ่
อืม
อ่ะเออ ขวดใหม่มันจะเปิดยากเลยพี่น้องจ้ะ เขาปั่นหนึ่ง บ่ต้องใหญ่ ผู้ใดชื่นชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมเด้อจ้ะเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เมนูง่ายๆอันนี้เสียพี่น้องเบิ่ง
เขาเรียก นั่นบ่
คนไทยเอิ้นหยังนอ
ตะเกียบเขียว
ตะเกียบ เขากับคนไทยแต่ภาษาไทยเรียกอะไร คุยเอา ของมันก็ฮ้อน กินดิบก็แซ่บ เป็นอย่าง
มาจากที่คนตัวอืม
ครึ้ม พายุมันจะเข้า เดี๋ยวเราไปได้ซักผ้า ปกติใส่ปลาย่าง ปลาดุกย่าง เลาะหา บ่มี เพราะว่าบ่แม่นตลาดไง ตลาดบางยายหนิงเพิ่นก็จะเปิดมื้ออื่น อาทิตย์นี้ก็หยุด เสาร์อาทิตย์จันทร์พี่น้องจ๋า ย้ำจากมือมาอย่างจ้ะ ยำถั่วพู
นับหนึ่งอ่ะ
ยำถั่วพูเนาะ ใส่หมูหมึกกุ้ง ลวกออกมาใส่เครื่องยำ แซ่บคือกัน เสียงยำ
เฮ็ดปลากระป๋องอะไรแซ่บเด้อ เคยเห็นปะ
เว้ย
อืม
น้ำพริกปลากระป๋อง น้ำมะขามเปียก กับกัวหอมกระเทียมพริกคือกัน โคโคโค ผัดกับปลากระป๋อง กากหมูก็ได้จ้ะ น้ำมะขามเปียก
เมื่อกี้เป็น เฮ็ดงานก่อสร้าง เขาเจ้าเฮ็ดให้กิน
ก็
คนไทย
ผัดใส่ ขามฝักอ่อนมันน่ะ ตำเครื่องผัด
ใส่เครื่องปรุงมาม่า
ผัดกะปิ
ใส่เครื่องปรุงมาม่า
แซ่บคือกันจ้ะ
ใส่ปลากระป๋องใส่เครื่องปรุงมาม่า
แล้วแต่สิเฮ็ด
แซ่บ แต่เขาเจ้ากินกับบันข้าวเจ้าร้อน
จ้ะ แล้วก็ ปลากระป๋องนี่ผัดใส่คะน้า ตำพริกกระเทียมนะพี่น้อง
อือหือ ตุยหมดเลย
มาเด้อจ้ะ
อืมมันมาทางไหนฮะ
มันเข้ามาน้ำตอนยายหนิงเข้ามา
เราสร้างค่ะ
ตอนกินตำบักหุ่งกบเมืองสีบอยู่ แต่สั่ง ว่ามันใส่อัน พริกป่นหน่อยพี่น้องจ้ะ เผ็ดแบบนี้
จะทำก่อนนะ
ออกหู บึนบึน
อืม จริงมันแก่นะจ๊ะ
มันแห้งแล้ว ย่างโดนเนาะจ้ะมันจะมีความเหนียวเด้อ นี่ก็บ่กินหมดจ้ะ เขาก็ปิดรส
มีของเขาอ่ะ
อันนี้คุยยังไม่หมด ปลาหมึกแห้ง ถ้ามีไข่ก็จะแพง รุ่นนี้ ถุงละ100ก็ได้กินสองเที่ยวบ่ซ้ำว่าหลาย ยำไปเดี๋ยวบอก คุยนี่ เดี๋ยวห่อไปกิน ไข่ยำกับข้าวเจ้า แซ่บนัว
น้ำแตกปุ๊เลย คุยจะปากกัน
คุยไป
กลับมา
มันมืดหรือมันจ้องอะพี่น้อง ลำแลมลำแลมสองเท่า เมื่อคืนนี่ ไปเรียนอยู่กับพ่อน้อย ไฟบีอองก็หนา
ดึงที่ จากความเย็นย่อง
บ่เห็นที่เขาเจ้าเป่าเค้กอะ Happy Birthday เป่า
เย็นยงจ้ะ
ลูกหลานได้ไปเก็บมาให้ แต่ว่ากับ รุ่นพ่อรุ่นแม่เขา เนาะจ้ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่องแม่หนิงพาชิมกินแบบไม่ง่ายคือ เนี่ย
เมนูก็ทำไม่ยากง่ายๆจ้ะพี่น้อง
แซ่บด้วยพี่น้องเราเห็ดกินมัน
บัดนี้ก็มีเม็ดกระถินเนาะ ปอกปอกแม่จ้าใส่จานห้วยข้าวเจ้าตักกันนี่คุกคุกคุก แซ่บ ที่จริงอัน ถ้าเขาใส่ปลาทูมันก็จะออกรสเค็มจากหน่อยเนาะมันก็เลยมาเข้ากันกับอัน ปลาร้าที่สับแต่ว่าถ้าเป็นปลาดุกย่างแล้วก็ ปลาแห้งมันก็จะอีกรสชาติหนึ่งแต่ก็แซ่บจ้ะขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์พี่น้องไก่พี่น้องไก่ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังแรงใจนะคะมื้อนี้ลาพี่ลาน้องแล้วพ้อกันใหม่จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ